ลองใช้ได้ตรงไหน
เอาเมล็ดพันธุ์ของเราในประเทศไทยเนี่ยออกนอกประเทศโดยการไปเพาะพันธุ์ที่เมืองจีนปลูกที่เมืองจีน
อืม
เพราะว่าพันธุ์ของเราในประเทศไทยคือพันธุ์ชั้นยอดที่สุดในบรรดาบุกทั่วโลกที่ใช้กันของเรานี่ดีที่สุดประเทศไทย
อืม
เหมือนจะว่ามาหัวกันแล้ว ในแนวทางที่ผมนะในที่ผมคิดเนี่ย
เจ้าของเดียวกัน
บริษัทคนจีนนี่เป็นเจ้าของเดียวกันไหม
คือ ที่รู้มารู้สึกจะ6บริษัทรวมกัน
อ๋อ
ของประเทศจีนมารวมกัน
ครับ ครับ
มาโยนราคาให้ราคาปั่นป่วนไปหมดแล้วคือว่าให้ราคาสูงเกินความเป็นจริง
อ๋อ อืม
โดยที่ว่าอยากจะให้บริษัทผมเนี่ยซื้อไม่ได้พอซื้อไม่ได้
อืม
คนของเราที่ว่ามาขายเขาก็นึกว่าเรานี่ ต้องล้มต้องเลิก
อื
ผมกลัวถ้าว่าตราบใดบริษัทของคนไทยล้มลงไปเหลือแต่บริษัทคนจีน
ม
ตราบใดถ้าเขาหัวเรื่องราคาซื้อกัน กลัวจะกลับมาเหมือนอย่างกับพวกข้าวโพดมัน
ลำไย
บริษัทเขาตั้งราคาให้คนเกษตรกรมาขาย แต่ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คือเกษตรกรทุกคนสามารถตั้งราคาได้เองมาขายกับบริษัท
อืม
อยากจะขายในราคาสัก5 บาทหรือว่าจะขายในราคาที่10 กว่าบาท ก็ขุดขึ้นมาขายได้ไม่มีกำหนดราคา
อืม ครับ
แต่